ครับสวัสดีครับพี่น้อง นักบุญทั้งหลายมาพ้อกันอีกมื้อหนึ่ง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่าธรรมดามันวันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้นี่ครับ ถ้าว่าตามโลกของเขานะเขาจะถือเป็นวันคริสต์มาส แต่ ของเขานี่ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีมื้อนี้ วันที่เป็นมงคล อ่าเป็นอย่างจังว่าวันเป็นมงคลบ้านเขานี่ได้มาทำบุญนำถวายศาลา ศาลาประชาร่วมใจนี่ครับ วชิโรดมอุปถัมภ์นี่ที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟัง มื้อนี้เขาได้มาทำบุญแล้วก็ถวายศาลา มีพี่มีน้องญาติธรรมทั้งหลายนักบุญทั้งหลายได้มาซอย ได้มาร่วมบุญร่วมทานกันโดยเฉพาะท่านพ่อเมือง คือท่านนายอำเภอนาว่านะท่านก็ได้มาร่วมถวายและก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่เก้า นะได้มาร่วมถวายนำกันพร้อมทั้งพี่น้องญาติโกโหติกา มากันหลายพี่น้อง ที่จริงแล้ววันที่ยี่สิบห้านี่ว่าที่จัดใหญ่อยู่ผ่านว่าโควิดโควิด ก็เลยจัดปกติธรรมดาเอาแบบธรรมดาธรรมดา เจ้าภาพศาลาผู้ที่เป็นในการอุปถัมภ์ครอบครัววชิโรดมนี่ก็มา เจดวงดาวกับทั้งครอบครัวเพื่อนละครับพร้อมทั้งทีมงานเพื่อนก็มา มาทำบุญนำกันมื้อนี้ เดี๋ยวคือใครแน่เนาะได้ทำบุญแล้วเป็นซื่นๆจังหน่อย เออบ่ว่าโควิดโควัด ครับพี่น้องผมก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่ง วันที่ยี่สิบเก้านี่ครับเป็นวันทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในญาติโกโหติกาผู้ล้มหายตายจาก บอกง่ายๆว่าบรรพบุรุษของเฮานี่ครับที่ตายไปแล้ว เออลูกหลานบางคนก็ว่าผู้ใดผู้ใดแน่เอามาอยู่นี่ อันที่ผมยืนอยู่นี่เป็นยานทรงสังขารกันครับนี่คือเมนเก่านะ เป็นเมนเก่า วันที่ยี่สิบเก้าแต่ก่อนเนี่ยว่าจะไปเอาล้านนั่นนี่ประสงค์พูนทางเข้าพูนครับ บัดนี้เรามาเปลี่ยนครับเปลี่ยนสถานสถานที่ใหม่ เขาจะมาจัดอยู่แถวนี้นะครับบริเวณนี่นะเขาจะมาจัดอยู่หม่องนี้ พี่น้องผันว่ามันแมนอยู่บ่มานี่มันสิเฮ็ดจังไดเพิ่นคือว่าโควิดโควิด พี่น้องครับบ่ต้องห่วงบ่ต้องเป็นห่วงทางด้านนี้เพราะว่าเฮามีทีมงานคัดกรองอยู่ ที่มีลูกหลานพี่น้องทั้งอสมเกี่ยวกับงานทางด้านสาธารณสุขเพิ่นก็จะมาจัดจุดคัดกรองอยู่ทั้งหน้าประตูทางเข้า พี่น้องเข้ามานี่สบายสบายครับพี่น้องมา มื้อนั่นนี่ สิเป็นมื้ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเฮาผมก็เว้าให้พี่น้องฟังแล้ว สถานที่แห่งนี้ครับ กำลังสิจัดเตรียมพี่น้องเบิ่งทั้งนี้ครับผมจะพาพี่น้องไปนี่ มีแต่คุณเล่าเฒ่าแก่ผู้เพิ่นเก่งทั้งจักตอกสานนี่ เพิ่นเอิ้นว่ากระตาดบังอาย ซื่อนี่ กระตาดอันนี้เพิ่นจะเอามาเฮ็ดอยู่เมนนี่แหละครับนี่อยู่ยานทรงสังขารนี่ สิเอามาเฮ็ดไว้นี้ บอนนี่สิเฮ็ดหยังยานนี่เพิ่นสิวางหอซักอันนี้จงนี่จานี่ลงนี่นี่ เอ่อมีการทำบุญอยู่นี่แหละก็มีข้าวเปลือกมาร่วม เป็นการทำบุญข้าวเปลือกอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเฮาที่ล้มหายตายจาก เอ่อตรงนี้ อันนี้ก็ที่ได้จัดขึ้น นอกจากจัดหมองนี้แล้วแล้ว ก็จะได้ไปจัดอยู่ตรงนั้นอีกครับพี่น้องนั่นในหลืบนั่น เป็นอย่างจะไปจัดไว้หัน งานนั่นนะที่ว่าจะเอาไปจัดไว้เป็นงานว่างสังไอ้ไอ้พวกไอ้ของกินของทาน ไอ้น้องที่มาแล้ว คืองานเขามาวางอาหาร อ่าพวกเขาเอามาถวายพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ที่มาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็จะได้มาวางหมองนี้ อ่า ขั้นแม่นว่าตามภาษาบ้านเขาเอิ้นว่าทำท่านนอกเขตเฮ็ดเป็นห้านเพจไว้ฟังทางที่เขาวัดว่านี่ มันเข้าบ่ได้ เออผู้ญาติบ่ได้มามือนั่นก็บ่เป็นหยัง เออผู้บรรพบุรุษของเขาลูกหลานเขาอาจจะบ่ได้มาเขาติดภาระเขาอาจจะไปอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างตำบลต่างอำเภอ ก็บ่ต้องตกใจเพราะว่าเขารวมเลยญาติโกโหติกาบรรพบุรุษที่ล้มหายตายจากอยู่นี่ สิได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลอยู่ตรงนี้ ก็จะได้จัดไว้ เที่ยวท่านนี่ก็ ก็มีหลายนะแม่นเมื่อไรนี่ คุณลุงตาล <coughs> คุณลุงพมา คุณลุงพันตังน้อยคุณลุงไม้ตังน้อยไอ้จานสู เอามาเบิ่งทางนี้บ้านนี้ <coughs> เป็นอย่างคือไอแกนอ ครับศาลานี่เกือบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง จะได้ถวาย ศาลาประชารวมใจ วชิโรดมอุปถัมภ์ นี่ครับ ติดไฟไข่พัดลมเรียบร้อยหนึ่งแสงสว่าง สอง คันมันร้อนเปิดพัดลม คันมันหนาวก็บ่ต้องเปิด สบาย เสาเสริมไปยังเรียบร้อยมีม้ามีม้านั่งเพียบเรียบร้อยแล้ว เมน เห็นบ่ <coughs> เมนนั่นก็เดินไปตลอดครับเฮ็ดไปตลอด <coughs> บ่ได้หยุดได้ยั้งต้องบริจาคบ้านนี่ก็เอามาเฮ็ด ที่เลี้ยวขึ้นไปนะแปลวปองควนนั่น ที่เป็นสีขาวนะเพราะว่าเขาใช้แผ่น ซีเมนต์ บ่ได้สาบปูนครับเป็นแผ่นซีเมนต์เข้าไปมีช่อง ระบายอากาศติดกีบขึ้นไป ฝนตกฟ้าโล่งแม่นสิฮ้อนปานใดก็ตามเพราะว่ามีช่องระบายอากาศ บ่ได้สาบปูน อ่าตัวนี้ก็คิดว่ามันสิถาวรไปหลายตึกนะ สร้างกำลังตั้งเสาขึ้นที่นี่ก็สิแม่นหลังคาเด้ครับพี่น้องบ้านนี้ สิได้เฮ็ดหลังคาลงมาซะก่อนเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดหยังไงมันเรียบร้อยแล้วก็จังสิลงมาชั้นล่าง อ่าอันนี้ก็คือพี่น้องที่ บริจาคมาครับนี่ เอามาแล้วก็มาใส่ ใส่ใจเกี่ยวกับงานนี่ ไปบ่ได้เที่ยหนึ่งพายน้องมาเบิ่งก็เลี้ยวไปซ้ำหนึ่ง มายานนี่ก็เลี้ยวไปซ้ำหนึ่ง มีผู้อุปถากมีผู้อุปถัมภ์มีผู้สละจตุปัจจัยมาซอย อ่ะโดยเฉพาะ อันไอ้หยังเท่าแก่อย่างที่ทั้งบ้านแพงน่ะนี่ อ่าห้างหุ้นส่วนจำกัดโฮมเลส อยู่อำเภอบ้านแพงเพื่อกับบริจาค อ่าอิฐไฟมาให้ ก็บ่ได้ธรรมดาครับผู้นั้นก็ได้ต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เออเป็นจังบุญเป็นจังกุศลได้มาสร้างร่วมกัน เออพี่น้องทั้งอำเภอบ้านแพง ถ้าได้ยินผมเว้าแล้วก็อนุโมทนาสาธุการอนุโมทนาสาธุการน้ำกันได้มาสร้างมาสาน้ำกัน เพิ่นก็บริจาคมาโดยบ่ได้คิดมูลค่า นะ เออคันอยากได้เพิ่นก็ว่าให้ไปเอาเพิ่นก็บริจาคมาถ้าคิดเป็นเงินก็หลายหมื่น เออเพิ่นก็เอามาสร้างก็ได้ขึ้นไป และส่วนที่เหลือก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆขาดตกบกพร่องหยังก็จะได้เอิ้นยามถามข่าวเพิ่นจีดอก เออพี่น้องเอ้ยสู้กูสู้คนจังเฮ็ดจังไดก็ซอยกันนี่ล่ะท่านต่างถิ่มเผาผีต่างเอาท่าน ท่านชาตินี้บุญได้ชาติที่มาศรัทธาแล้วให้ท่านที่ท่านทอดแต่พระเบียดเพิ่นยังท่านยอดแก้วเมียนั่นให้แก่พาม ตามที่ท่านไปแล้วภายหลังอย่าสู่จมอย่าได้คมเครียดค่อยไปสูงตั้งต่อท่านในใจบานใจตั้งฝังลงในแนวแน่อย่าสุแลหลีกเว้นเสไส้ไฟใจ ให้เจ้าจำชื่อไว้อย่าได้ห่างว่างเสยของที่เคยทำท่านเนี่ยคอยจานเอาไว้ ของอันใดเคยให้ท่านหลายน้อยใหญ่ให้ลำค่อยสมือท่านนี่อย่าสุลืมอันนี้พวกก็เว้าน้ำยาคู่เพิ่นพาเว้าผมก็เลยเว้าน้ำเพิ่น แต่พี่น้องของเฮานี่ ตั้งอกตั้งใจซอยกันพี่น้อง เออบ่แม่นเลียไรถือว่านักบุญทั้งหลายก็ซอยกันคนละเล็กคนละน้อย คนละเล็กคนละน้อยครับถ้าหากว่าอยากผู้ใดมีศรัทธาแล้วตอนนี้ สิเฮ็ดจังไดน้อสิบริจาคไปใส่นี่ครับนี่เลขบัญชีอยู่ข้างหน้าผมนี่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนี่ครับคือธกสนี่ต้นหน้าผมนี่ สาขาอำเภอนาหว้าพี่น้องโอนเข้าบัญชีนี่โลดครับ นี่อ่านเบิง เออนี่จุดหน้าผมนี่ละเลขบัญชี เออถ้าว่าพี่น้องอยู่ตั้งใกล้ทั้งไกลอยู่ไสก็เห็นเลขบัญชีนี่กดขึ้นมาเลย อ่า เพจของพระบ้านนอกบ้านโคกสะอาดนั่นแหละครับที่ว่าพระบ้านนอก เป็นอย่างนี้ว่าพระบ้านนอกนอกตัวมันอยู่นอกบ้านนอกเมือง เออให้พี่น้องโอนเข้าบัญชีนี่แหละนะเออบ่เป็นอย่างก็ได้มาพี่น้องทุกบาททุกสตางค์พี่น้องมาก็ได้มาสร้าง ขึ้นมาเนี่ยเด้พี่น้องบริจาคมาหลายอันหลายเนี่ย ครับนอกจากเมนแล้วนอกจากศาลาแล้วเขาถวายเสร็จสับเรียบร้อยก็ต้องขอบคุณไปอีกส่วนหนึ่ง ลูกหลานที่พากันเฮ็ดทุ่งนี่ครับนี่ ทีมงานของนางเมนางเหมียวและแม่ไผ่นะครับในลูกหลานที่เฮ็ดมานี่ครับทุ่งนี่ ประดับประดาตบแต่งนี่ครับนี่เพื่อประดับประดาตบแต่งให้มันสวยมันงามนี่ครับก็ต้องขอบคุณขอบคุณจะหนึ่ง และก็ขอขอบคุณครอบครัววชิโรดม นะผู้ที่ให้การอุปถัมภ์ศาลาและก็เมน และก็ขอขอบคุณท่านโลมฤทธิ์ครับครับอำเภอบ้านแพงลืมผมก็ได้โลมล้มดมดมมันคือกันเนาะอำเภอบ้านแพงเสียโจ้
แม่น
เออขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครอบครัวก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ปีเก่าอันใดมันบ่ดีให้ไปกับปีเก่า สิ่งดีๆให้ไหลเข้ามาพร้อมปีใหม่และก็ตลอดกาลนะอยู่เย็นเป็นสุขกินอิ่มนอนอุ่นสู่ขู่สู่คนครับสวัสดีครับตีข้องกันพระอาจารย์ อวยพรอวยชัยให้พี่ให้น้องว่ามันที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะข้องก็ข้องใหญ่ใหญ่เสียงก็เสียงดังดังตีลองเบิงอ้าว เด้อพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขเด้อสู่ขู่สู่คนสวัสดีครับ
โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยสมควรแล้ว สิตาวเมื่อ แล้วเบิดกระบวนลำสิลำลองลาลงเป็นเวลาสมควรส่วนนางสิลาแล้วแถวคนมาล่อหุ่มซุ่มซ้อพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่ทุกสันกำนันพ่อแม่นพ้องขุนมือนี่บุญเลิกแล้วห้างยาลาปางไปคนทางละไผมันส่วนกันเข้านี่นางสิหนีไปซ้ำพอลำลงแล้วสิยางลาเลอปางควงกุมซุ่มแน่นแม่นว่าวจีขอลาแฟนผู้กายเวทีคอยอยู่ดีเด้อผามบอลล่ำยืนฟอนอย่าได้ถอนทุกถิ่มเพพังมาง่ายล่าทั้งไฟสว่างจ้าให้ตาน้องแม่นสองเห็นนางสิพัดภาคเว้นไกลจากกันหนีคอยอยู่ดีเด้อคนผู้ฟังล่ำขาล่าเด้อคู่จันเจ้าคู่บาญาทานให้คอยสุขอยู่สร้างสบายบางผู้สูงขอให้บุญทรงอยู่ขึ้นสู่เมืองสวรรค์ไผคือกันเด้อนาย อยู่สบายหายเอาทั้งผู้สาวผู้เฒ่าสาวงามให้คอยอยู่หนูขอลาจากแล้วตู่เจ้า คอยอยู่ดีบุญมี เอ้ย เบิดเท่านี้สิลำสู่กันฟังถ้าหากมีงานหลังจึงส่งสารถึงน้องนางสิมาสลองให้ตามใจคู่ทุกอย่างนางขอลาทอนี้เด้อทานสิด่วนเมื่อเหลือใจเดบุญเพ่งนางบ่อยากห่างขั้นเป็นบ้านห่างบ้านเป็นนานมือจังสิเห็นขั้นสิเที่ยวมาเล่นเสือกินน้อย่านเพิ่นซาเสือกินงัวกินกล้วยเพิ่นซาไก่ขั้นกินขาเป็นซาไก่ขั้นแม่นไปทางกำเมืองอุบลให้ไปแวขั้นบ่ตีถูกยากไปกินต้มข้าวโจแม่นสาแล้ว จังคอยมา